ไฟลุกมากทะเลไม่
อะไรนะ อ๋อใช่ค่ะ พอดีว่าพาหลานไปเที่ยวก่อนเปิดเทอมแล้วก็ไปถ่าย YouTube ด้วยก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวเลยทีเดียว ใช่
อากาศกับตัวเราใครร้อนกว่ากัน
สู้อากาศได้ไหมคะ
จริงๆอ่ะพัทยาพอตกบ่ายก็จะมีฝนบางๆนะคะ แต่ก็อ่าช่วงสายถึงเที่ยงเนี่ยพระอาทิตย์จะตรงหัวนิดนึงใช่
ก็เลยจัดชุดเซ็กซี่ไปสักหนึ่ง
คือจริงๆอ่ะโมเป็นคนชอบใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซ
อ่า
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยชอบใส่ทูพีซเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาถ่ายเซ็กซี่เราเราถ่ายทูพีซจนชินไงแต่ว่าเวลาเล่นกิจกรรมทางน้ำเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยวันพีซมันถนัดกว่าประมาณนั้น
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะโมลงไป
ก็ยังคิดอยู่ว่านี่ไงพอลงชุดว่ายน้ำไลค์เยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อันนี้ไม่ได้ตัดพ้อน้อยใจเหรอ
ไม่ได้น้อยใจแต่ก็คือแล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนอาจจะติดภาพที่โมใส่ชุดว่ายน้ำซะจนชินตาก็ได้
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบมีมีใครมาติดต่อไปถ่ายถ่ายแบบชุดว่ายน้ำว่ายน้ำบ้างไหมอะ
โหถ้าเป็นยุคที่ยังมีหนังสืออยู่อ่ะ
ก็บ่อย
หนูก็ พอปกติถ่ายทุกปีแต่ว่าพอหนังสือถอยห่างออกไปก็ก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้มากกว่าอะไร
แต่เราต้องคอยดูแลรูปร่างให้มันอยู่แบบนี้ตลอด
ถามว่าดูแลไหมโมเป็นหนึ่งคนที่ดูแลไม่รีบลดความอ้วนดูแลสุขภาพด้วยคือเราทำงานเราใช้ร่างกายเราหนักแล้วอะเราก็ต้องดูแลสุขภาพภายในของเราด้วยกลัวแก่ด้วยกลัวอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญโมโมก็ยังมีปัญหาตรงมดลูกอยู่ยังต้องคอยไปตรวจไป check up แล้วก็ต้องฝากไข่อีกอะไรอีกโมต้องดูแลหลายหลายทางหลายด้านก็เลยแบบ เราก็ต้องดูแลตัวเองไปด้วยแต่ก็ไม่ได้เป็นคนอุ๊ยต้องลดน้ำหนักต้องอดข้าวต้องอะไรเดี๋ยวนั้นมันเป็นคนไม่ชอบทรมานตัวเอง <chuckles> ใช่
คุณแฟนห่วงบ้างไหมคะ
อะไรนะ
คุณแฟนคุณแฟนห่วงบ้างไหม
แฟนห่วง
ไม่ค่ะเขาเป็นคนถ่ายจ้ะ <chuckles> เป็นคนถ่ายให้เป็นคนแบบคอยดูอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยว่าเออผิวด้านนี้มันอย่างงั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาชอบใช่ไหมสนับสนุนเต็มที่ปะ
เขาต้องชอบเราตั้งแต่เขารู้จักเราแล้วล่ะเขาต้องไปดูว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยเขาน่าจะชอบ <chuckles> ใช่
เมื่อกี้โบบอกว่าไปฝากไข่
ฝากไข่อะค่ะเหมือนเหมือนผู้หญิงไปฝากไข่ปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือวันหนึ่งเราก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าเนาะโมก็อยากอยากฝากไว้เผื่อเผื่อไว้เผื่อเผื่อกฎหมายโอเคขึ้นเผื่ออะไรโอเคขึ้นเราจะได้ทำได้อย่างที่แบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆหรือไม่ต้องปิดบังอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
เราเป็นคนชอบเด็ก
เนาะ
ใช่ คือจริงๆอยากมีไหมอยากมี แต่ในเมื่อชีวิตเราเป็นแบบนี้ ก็ต้อง
เออ
ดูควบคู่กับกฎหมาย เพราะว่าวันหนึ่งถ้าโมมีลูกขึ้นมา ลูกเข้าโรงเรียนอะ ลูกน่าจะมีการโดนเพื่อนล้อบ้างหรืออะไรบ้าง เราน่าจะไม่ยอม ฉันน่าจะไปตีกับเด็ก <laughs> ก็เลยแบบ เอ้ย รอกฎหมายให้มันพร้อม รอทุกๆอย่างให้มันแบบโอเค smooth กว่านี้ดีกว่า
ก็คือฝากไปเลยถ้าเกิด
แต่ฝากไว้ก่อน เพราะว่า ไม่ใช่ไปฝากตอนสี่สิบมันก็ไม่เหลือแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้ากฎหมายพร้อมเราก็พร้อมมี
ใช่ แต่ต้องกฎหมายต้องพร้อมนะ อะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วยังอ่ะล่าสุดจะไปรำ บวงสรวงอะไรมานะที่โมไปอีสาน
ไปนครพนมจริงอะ โมไปของโมปกติอยู่แล้ว แต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วโมไปขอเรื่องงานว่าแบบ
อืม
ไม่ได้เจาะจงงานนะ คือกลับมาขอให้หนูแบบมีงานมากขึ้น มีแบบมีคนเอ็นดูเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่าได้ เราก็เลย รู้สึกว่า เออ เรา เราศรัทธาแล้วก็พูดไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาองค์พญาศรีสัตนคราชกลับบ้าน ก็เหลือองค์สุดท้ายพอดีเลย ก็เลยแบบเออได้ฟุกหลายอย่างเลย
เราก็เลยไปรำด้วยหรือว่าไปแค่ถวายเฉย
โมไปรำสามเวลา ก่อนที่เราก็ถามคนพื้นถิ่นแถวนั้นว่าเขาควรทำยังไง รำที่พระธาตุพนมเสร็จปุ๊บก็ บวงสรวงเนาะ แล้วก็มารำเช้าเป็นดอกเบี้ย เขาก็ว่า
อ๋อ
ก็สามเวลาเลย
ก็คือจัดเต็ม
ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า ก็ถามว่าเออต้องทำลำดับขั้นตอนยังไงเอาให้มันถูกต้องที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างรำมันนี้มันต้องมีไปซ้อมเออกำลังจะถามมันต้องมีไปซ้อมอะไร
ก็ซ้อมรำไป จริงๆไม่ได้ซ้อมไปจากกรุงเทพ คือเราก็ เขาจะมีคนจัดบายศรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ขอความร่วมมือว่ามีคนซ้อมรำให้หนูไหม ขอแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยนะ ไม่ได้ขอเป็นท่าแบบโอ้ยสวยงามหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็ได้มาเป็นคุณครู
แล้วมีขอเพิ่มอีกไหมคะโม
ไม่ได้ขอค่ะ คือจริงๆอ่ะปกติโมเป็นคนไม่ชอบบน
อืม
ไม่ชอบบน ไม่ชอบอะไรอยู่แล้ว แต่ อ่ะถ้าบารมีหนูถึงขอให้หนูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผอิญว่าได้กลับมาก็แก้
อันนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรกเลยที่ได้ขอเราได้
ครั้งแรก ใช่ ครั้งแรกไปไหว้ครั้งแรกเราก็ได้
คือเรื่องงานอย่างเดียว
ไม่คิดว่าได้เพราะว่าเราเราไม่ได้ขอว่าหนูต้องได้หรืออะไรเงี้ยเราเออถ้าวาสนา เนาะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นของเราขอให้เป็นของไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังมีไปที่อื่นอีกไหมคะ
จริงๆอ่ะมันมีที่อื่นอีก คือจริงๆอ่ะมีเชียงใหม่มีอยู่ที่เดียวเลยที่โมไปก็ว่าจะไป ถือศีลอยู่สักสองคืนแค่นั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าพรรษาปกติ สิบปีแล้วนะ รู้หมดเลยจะไม่ใส่มู ก็คือทำมาจะสิบปีแล้วคือปกติถวายเทียนพรรษาเนี่ยโมจะถวายเก้าวัดทุก ต้องเป็นต่างจังหวัดเท่านั้นแล้วเป็นวัดที่จะต้องใช้เทียนเท่านั้นคือถวายไปเราต้องจุดใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเรา
มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไม่เอาหลอดไฟ
ปกติเรามีความเชื่อเรื่องนี้มายังไงโมหมายความว่ามันมันถูกปลูกฝังมาหรือว่าใครแนะนำ
ไม่มีใครแนะนำค่ะพี่โมแค่รู้สึกว่า เทศกาลประเพณีมันก็ควรจะต้องทำไปตามขนบธรรมเนียมที่เรามีมากันแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หนูไม่เคยทำแบบต้องหวัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหว้พระต้องไหว้เทพก็ต้องไหว้อย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไหว้ให้ครบ
อ่าอินเสิร์ตจ้า